มื้อนี้
จักจั่นจ้า
เออ เอาแค่นี้ละ เอาแค่นี้ละ โอ้ แค่นี้ละ
มื้อนี้ จ้าเด้อ เฮาเป็นชาวยูทูบคือกัน ต้องกดไลค์ให้กันเด้อจ้าเด้อ
ว่าได้อีหลีนี่ วืบเลยนี่ เจ๊กออกมาถ่ายคลิปให้แม่งจักบาทเด้อ เร็ว
เจ้าถ่าย เจ้าถ่ายเขาแล้วไป
แล้ว ชีวิตไม่ ไอ้หาไม่ ไม่หีบ
เออ มันปวดอยู่ เพิ่นนั่นใกล้ดอก เฮ็ดอยู่
เจ้ มึงอะ มื้อแลงนี่จ้ะ อันบ่หนาวอะ เนาะยาย
เออ ออกหลายอยู่มื้อแลง
อันบ่หนาวออกหลายเลยเนี่ย โอ้ ได้พอ 100 ตัวบ่ เก็บมา 50 เออ ได้พอ 100 ตัวบ่ ได้พอ 100 ตัวบ่
จักบ่ฮู้
จังซี่ บ่ให้ กูเป็นคนต่อ กูเป็นคนต่อ
ทางยูทูบเอ้ย กดไลค์
บ่ สวัสดีจ้า พี่น้องชาวยูทูบดอก
น้องชาว
มื้อนี้มีอันเฮ็ดจักจั่นเนาะเนี่ย
มื้อนี้มีจักจั่น
ทอดจักจั่น
ทอดจักจั่น
จักจั่นก็หาไต่เอายามมื้อคืน ไต่นำโคกนำป่า
ไต่นำโคกนำป่า นำป่ายางนี่แหละจ้า
ทอดจักจั่นแล้วก็สิอัน แต่ว่า
ล้างถ้วยมาให้แหน่
เออ เดี๋ยวก่อน ได้จัก 7-8 นาที ได้จักครบ 8 นาทีบ่ อยากสิย่าง ปาด
มันไหม้แล้วเนี่ย ไหม้
ไหม้ไป
ไหม้แล้วหม้อ